ความเดิมตอนที่แล้ว
ท่านผู้นี้คือมหาวิญญาจารย์ศึกจากเมืองนัวติง
ข้าจะปลุกวิญญาณยุทธในตัวพวกเจ้าทีละคน หมาป่าเดียวดายสถิตร่าง วิญญาณยุทธขยะ ไม่มีพลังการโจมตีไม่มีพลังป้องกัน ใช้ช่วยเหลือก็ไม่ได้ ไม่มีพลังวิญญาณ
ในตัวข้า เหมือนกับมีโซ่ตรวนอะไรบางอย่าง กำลังปริแตก
ย่าเงินคลามเป็นมาตรฐานวิญญาณยุทธขยะอยู่แล้ว คนที่มีย่าเงินคลามอย่างเจ้า ข้ายังไม่เคยเห็นมีพลังวิญญาณเลย เจ้ามีพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิด
พลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดย่าเงินคลาม
ตอนที่3เสี่ยวซาน วิญญาณยุทธของเจ้าคืออะไร
ท่านพ่อย่าเงินครามครับ ท่านพ่อดูเหมือน
ถึงเป็นแค่ย่าเงินคลามแต่เซียวซานก็มีพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดข้าตัดสินใจแล้วเงินทุนของหมู่บ้านสำหรับใช้ส่งเด็กของหมู่บ้านเราที่มีพลังวิญญาณยุทธไปเข้าเรียนที่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับต้นแห่งเมืองนวดติงปีนี้ข้าจะมอบทุนนั้นให้เซียวซาน
ย่าเงินครามย่าเงินครามไม่ได้
เจ้าว่าอะไรเนาะเจ้าควรจะรู้ว่ามันเป็นโอกาสที่มีค่าแค่ไหนเพราะว่าหมู่บ้านเราเคยให้กำเนิดมหาปราชญ์วิญญาณมาแล้วจึงเป็นหมู่บ้านเดียวที่ได้รับสิทธิ์ส่งเด็กเข้าเรียนได้หนึ่งคนแต่สิทธิ์ของเด็กคนอื่นต้องคัดเลือกเด็กเพียงคนเดียวจาก 2-3 หมู่บ้านเจ้าไม่รู้หรือยังไง คว้าโอกาสนี้ไว้เถอะนาไม่แน่นะในอนาคตเขาอาจจะเป็นคนเหนือคน
คนเหนือคนแล้วยังไง ถ้าเขาไปแล้วใครจะทำอาหาร ย่าเงินคราม แค่ย่าเงินครามจะไปทำอะไรได้ ก็แค่วิญญาณยุทธขยะ
แต่เสี่ยวซานมีพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิด ถ้าหากว่าเขาได้รับวงแหวนวิญญาณถึงแม้จะเป็นเพียงย่าเงินครามก็กลายเป็นวิญญาจารย์ได้วิญญาจารย์นั้นเจ้าเข้าใจไหม หมู่บ้านของเราไม่มีวิญญาจารย์มานานหลายปีแล้ว
นี่คงเป็นเป้าหมายที่แท้จริงสินะ ข้าว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ เอาละ กลับไปเถอะ
นี่ถังเฮา
เฮ้ยไม่ต้องตะโกนหรอกนะข้าได้ยิน
อารมณ์มันขึ้น คุยไม่รู้เรื่อง
บอกแล้วไงกลับไปซะเถอะ
ฮะนี่เจ้า
ท่านปู่เจียเคออย่าโกรธเลยครับ
เฮ้ย
ท่านพ่อพูดถูกแล้วย่าเงินครามเป็นแค่วิญญาณยุทธขยะข้าไม่ต้องไปฝึกเป็นวิญญาจารย์ก็ได้ ขอบคุณที่ท่านหวังดี
เฮ้ย เด็กน้อยเอ้ยมันน่าโมโหนะ เอาละ ปู่กลับก่อนดีกว่า เฮ้ย ทั้งเห่าชีวิตของเจ้าเป็นเช่นนี้ก็ช่างเถอะ แต่เสี่ยวซานยังเด็ก เจ้าไม่คิดจะให้เขาได้ค้นหาความหมายของชีวิตเลยหรือยังไง อย่าให้เขาเสียเวลาได้เป็นวิญญาจารย์ไปอย่างน้อยเขาก็จะได้ไม่ตกต่ำเหมือนเจ้ายังไงล่ะถ้าเจ้าคิดได้แล้วเปลี่ยนใจละก็มาหาข้าก็แล้วกัน ยังมีเวลาสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับต้นแห่งเมืองนวดติกอีกตั้ง3 เดือนนะ
เฮ้ยเสี่ยวซานขอเล่าหน่อย เจ้าคงผิดหวังมากใช่ไหม อยากเป็นวิญญาจารย์ละสิ
อ๋อไม่เลยครับท่านพ่อถ้าข้าเป็นช่างตีเหล็กก็ไม่เลวนะครับ เลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกัน ท่านบอกข้าไม่ใช่เหรอว่าจะสอนทำเครื่องมือการเกษตร
วิญญาจารย์ เป็นวิญญาจารย์แล้วยังไง อย่าว่าแต่วิญญาณยุทธขยะเลยถึงมีวิญญาณยุทธที่ล้ำเลิศหรือได้เป็นวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วยังไง มันก็เป็นขยะอยู่ดี
ท่านพ่อ อย่าโกรธไปเลยข้าไม่เป็นวิญญาจารย์แล้วข้าจะอยู่กับท่านทำกับข้าวให้ท่าน
ไหนข้าขอดูวิญญาณยุทธของเจ้าหน่อยสิ
ได้ครับ
เหมือนนางไม่มีผิด
ท่านพ่อ
ใส่หัวไป
แต่ข้ายังมีวิญญาณยุทธอีกอย่างหนึ่ง ปล่อยพวกเขาไป ข้าจะไปกับเจ้า
ไม่นะ อาอินอย่าไป อย่าไป อาอิน อย่าไปนะ นี่มัน
อะไรครับท่านพ่อ
วิญญาณยุทธคู่ วิญญาณยุทธคู่จริงๆด้วย ลูกชายข้า ลูกชายของข้า
ท่านพ่อ ท่านพ่อ นี่นับเป็นครั้งแรกที่ท่านพ่อโอบกอดข้า อบอุ่นเหลือเกิน ไม่ ทำไมกำลังภายในลดเร็วนัก ขืนเป็นแบบนี้ต้องตกใส่ท่านพ่อแน่ ท่านพ่อ ข้าต้านมันไม่ไหวแล้ว
เก็บไว้ซะเถอะ จำไว้ ต่อไปภายหน้า เจ้าจะต้องใช้ค้อนที่อยู่ในมือซ้าย ปกป้องย่าเงินครามในมือขวา ตลอดไป
ท่านพ่อ ข้าทำได้ แน่นอน วิญญาณยุทธคู่ ดูเหมือนว่าจะมีอยู่เพียงไม่กี่คนบนโลกใบนี้
หยุดก่อน ถ้าเจ้าตีเหล็กแบบเมื่อกี้ตีทั้งปีก็ยังไม่ได้รูปอย่างที่ตั้งใจ
แล้วต้องตียังไงครับ
ดูนะ
ทำเสร็จได้สักที อาวุธลับสำนักถัง เสียดายที่เหล็กบริสุทธิ์ไม่พอ ไม่งั้นจะติดตะขอที่หัวธนูได้สมบูรณ์กว่านี้ ใน3 เดือนมานี้ที่ท่านพ่อสอนใช้ค้อนตอนนี้ข้าหวดค้อนต่อกันได้24 ครั้งแล้ว ส่วนเรื่องวรยุทธ์ล้วนแต่ก้าวหน้ามากเหมือนกัน จากนี้ไป ต้องทะลวงจุดแรกของการฝึกวิชาเสียนเทียนให้ได้ นะ โจ๊กน่าจะเสร็จแล้วท่านพ่อกินข้าวเถอะ ทุกทีแค่เรียกคำเดียวท่านพ่อก็ออกมาแล้วหรือว่าท่านพ่อจะไม่สบาย ฮะ ท่านพ่อไปไหนตั้งแต่เช้านะ ท่านพ่อกินข้าวเถอะครับ
วันนี้เจ้าไม่ต้องฝึกตีเหล็กแล้วนะเก็บข้าวของซะพรุ่งนี้ท่านเจียเคอจะพาเจ้าไปเมืองนวดติง
อ๋อฮะ เมืองนวดติง ไปทำอะไรครับ
เจ้าอยากเรียนวิชาของวิญญาจารย์นี่ ท่านเจียเคอจะไปส่งเจ้าที่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับต้นและที่นั่นเจ้าจะได้เรียนรู้สิ่งที่เจ้าอยากเรียน
ท่านพ่อ ท่านทำไมถึงเปลี่ยนใจล่ะครับ
จะไปหรือไม่ไปล่ะ
ที่ท่านตื่นเช้าขนาดนี้เพราะไปหาท่านเจียเคอ แต่ถ้าข้าไปแล้วใครจะทำอาหารให้ท่านพ่อล่ะ
ข้าต้องให้เจ้าดูแลอย่างนั้นล่ะ เจ้าจงไปเรียนเถอะ มันเป็นเส้นทางที่เจ้าเลือก เมื่อเจ้าไปแล้วก็ใช้วิชาหลอมเหล็กที่ข้าสอนให้ไปเป็นลูกมือที่โรงตีเหล็ก หาเงินไว้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวข้ายอมให้เจ้าไปเมืองนวดติงแต่ก็มีเงื่อนไข เจ้าจะไปได้ต้องรับปากข้าเรื่องหนึ่ง
ข้ารับปาก
เจ้าจะรับปากง่ายๆโดยไม่ถามสักคำหรือว่าเป็นเรื่องอะไร เมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายรับปากใครแล้วก็ต้องทำให้ได้อย่าเป็นคนที่สักแต่รับปากไปอย่างนั้น
เรื่องใดที่ท่านพ่อให้ข้าทำข้าต้องทำแน่เพราะทุกอย่างล้วนหวังดีต่อข้า
ดี ข้าอยากให้เจ้ารับปาก จากนี้ไม่ว่าจะทำยังไงเพื่อฝึกพลังวิญญาณจงอย่าเพิ่มวงแหวนวิญญาณให้วิญญาณยุทธค้อนโดยเด็ดขาดและเจ้าจะต้องไม่ให้ใครเห็นวิญญาณยุทธค้อนอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่ เจ้า ทำได้หรือเปล่า
แล้วเรื่องหญ้าเงินครามล่ะครับ
เจ้าใช้หญ้าเงินครามได้ตามต้องการ วิญญาณยุทธคู่นะ ขอเพียงวิญญาณยุทธเดียวมีวงแหวนวิญญาณก็สามารถฝึกต่อได้ อุปสรรคในการเลื่อนระดับพลังวิญญาณก็จะหายไป
หมายความว่า ข้าจะใช้ได้แค่วิญญาณยุทธหญ้าเงินครามใช่ไหมครับ
เว้นแต่เผชิญภัยอันตรายถึงชีวิตห้ามเจ้าใช้ค้อนเด็ดขาด
ได้ครับ ข้าจะจำไว้
เอาละ มากินข้าวเถอะ
เสี่ยวซานเตรียมข้าวของแล้วหรือยัง
ท่านปู่เจียเคอพูดเบาๆครับ ท่านพ่อยังหลับอยู่ตอนท่านพ่อหลับไม่ชอบไปเสียงดัง
เสี่ยวซานเอ้ยจะออกเดินทางแล้วยังลุกมาทำอาหารให้พ่อขี้เหล้าของเจ้าอีกหรือ
ท่านปู่เจียเคอรอข้าเดี๋ยวนะครับ
อ๋อ ได้
ท่านพ่อ ข้าไปกับท่านปู่เจียเคอแล้วนะรักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆโจ๊กอยู่ในหม้อกินด้วยนะครับ
เสี่ยวซาน เจ้าใจหายที่ต้องจากหมู่บ้านหรือว่าใจหายที่ต้องจากพ่อขี้เหล้าของเจ้าไปล่ะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ ท่านปู่เจียเคอเล่าเรื่องโรงเรียนให้ข้าฟังได้ไหมครับ
<laughs> ได้อยู่แล้ว เจ้าอยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
ท่านพ่อบอกว่าพอเข้าไปเรียนแล้วให้ไปหาทำงานที่โรงตีเหล็ก
เจ้า จะทำงานโรงตีเหล็กเหรอ <laughs> ล้อกันเล่นหรือไง ข้าว่าถังเฮาคงเพี้ยนไปแล้ว เจ้าเพิ่งกี่ขวบเองหัวยังไม่ทันพ้นด้ามค้อนเลยด้วยซ้ำ เจ้าแค่ตั้งใจเรียนรู้วิชาในโรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ก็พอ แต่พูดก็พูดเถอะนะถ้าเจ้าเรียนสำเร็จจากที่นี่แล้วต่อไปก็คงต้องให้พ่อเจ้าช่วยส่งเจ้าเรียนต่อเพราะโรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับกลางไม่มีทุนให้เจ้าเรียนต่ออีกแล้วนะเพราะฉะนั้นการเรียนต่อระดับกลางคงต้องใช้เงินไม่ใช่น้อยเลย
ฮะ มีโรงเรียนระดับกลางด้วยเหรอครับ
ก็ต้องมีสิ <laughs>
ตัวอย่างตอนต่อไป
คนบ้านนอกอย่างเจ้าจะเข้ามาได้ยังไงใส่หัวไปซะ
คนที่3ใน100 ปีวิญญาณยุทธคู่
ว่าไงนะ พลังสมบูรณ์แต่กำเนิดเหรอ
ใครๆก็เห็นเขาเป็นตัวตลก <laughs>